ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันนะครับ เรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ ที่พี่น้องเกษตรกรหรือเจ้าของสวนเนี่ยนะครับ เจ้าของไร่ต่างๆเนี่ยอยากจะเอาไปใช้ เดิมเนี่ยเราใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ ถ้าอยู่ๆเราจะมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ จากประสบการณ์นับสิบปีที่ผมทำปุ๋ยอินทรีย์มาเนี่ย เกษตรกรส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราใช้ปุ๋ยเคมีติดต่อกันมานาน แล้ววันหนึ่งเราอยากจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ผมอยากจะบอกว่า มันจะทำให้ดีขึ้นนะครับเท่าที่เห็นแล้วเนี่ยเพราะว่าการที่เราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย ผมเคยไปตรวจดินดินส่วนใหญ่จะเป็นกรดนะครับ พอไปใส่ ยิ่งใส่ต้องใส่มากขึ้นเรื่อยๆนะปุ๋ยเคมีเนี่ยแต่พอเราเอาปุ๋ยอินทรีย์ไปใส่ปุ๊บเนี่ย ในตัวปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันมีจุลินทรีย์ มีพวกสารปรับสภาพดิน ที่ทำให้ดินจากที่เป็นกรดเนี่ยนะฮะเป็นกลางขึ้นมากลางนี้คือเจ็ดนะครับจากที่เราไปตรวจอยู่ประมาณสี่นะฮะ พี เอช หรือว่าความเป็นกรดด่างของดินเนี่ยก็ปรับขึ้นมาเป็นห้าเป็นหกขึ้นมา ก็ทำให้ธาตุอาหารที่มัน ถูกบล็อกไว้ถูกตรึงไว้ในดินอันเกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีสะสมติดต่อกันนานหลายสิบปีเนี่ย ซึ่งมันมีตกค้างในดินแต่พืชเอาไปใช้ไม่ได้เนี่ยก็ปลดปล่อยมาให้พืชใช้ได้แล้วเราจึงพบว่า ในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในปีแรกๆเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ย จะได้ผลผลิตดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าเดิม นะฮะ ตัวนี้ยืนยันจากประสบการณ์ที่เราทำมานะครับว่าทำตัวผลผลิตของ พืชทุกชนิดก็ว่าได้นะครับจะดีกว่าด้วยเหตุผลที่ผมอธิบายมาแล้ว คราวนี้ถามอันนี้เป็นข้อมูลลึกๆนะครับว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมีเนี่ยได้ไหม บางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ อยากจะตอบว่าจริงๆแล้วใช้ได้นะคือทั้งปุ๋ยเคมีเนี่ยก็มีธาตุอาหาร เอ็น พี เค แล้วก็ตัวปุ๋ยอินทรีย์ก็มีธาตุอาหารแต่แหล่งที่มาต่างกันนะครับเราต้องทำความเข้าใจนิดนึง ว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยแหล่งที่มามาจากกระบวนการสังเคราะห์แต่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยแหล่งที่มาของธาตุอาหาร เอ็น พี เค เนี่ยมันก็มี เอ็น พี เค เหมือนกันแต่ว่ามาจากกระบวนการแบบธรรมชาติมาจากมูลสัตว์มาจากกระบวนการย่อยสลายเพราะฉะนั้นเราต้อง ยืนอยู่บนที่สูงจุดหนึ่งแล้วมองภาพของการเกษตรให้ชัดเจนว่า ถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์ อย่างแปลงของผมที่นี่เป็นเกษตรอินทรีย์ร้อยกว่าไร่เนี่ยนะครับทั้งมาตรฐาน Organic Thailand และก็มาตรฐาน ไอฟอม เราต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้น ด้วยเงื่อนไขแล้วเราก็มีตลาดเฉพาะของเราผมทำผักบุ้งทำผักอะไรต่างๆปลูกข้าวเนี่ยส่งห้างสรรพสินค้าส่งตัวแทนไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นของเราเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวและควรใช้ในปริมาณที่มากขึ้นกว่าเดิมสัก สองถึงสาม เท่ามันก็ได้ผลผลิตไม่น้อยกว่าปุ๋ยเคมี แต่สำหรับพี่น้องเกษตรกร ที่เคย ทำเกษตรแบบเคมีมาก่อนวันนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยผมยืนยันนะครับว่า ส่วนใหญ่จากประสบการณ์นับสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ผลผลิตดีขึ้น อย่างที่ผมกล่าวก็คือมันปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างในดินมาให้พืชใช้ได้ดินเราก็จะมีความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาสิ่งมีชีวิตในดินก็คือพวกจุลินทรีย์ต่างๆพวก ที่เห็นด้วยตาเปล่าก็คือพวกไส้เดือนเนี่ยก็จะกลับคืนมาในแผ่นดินของเราหลังจากเอาปุ๋ยอินทรีย์ไปไปใช้ ถ้าเราเป็นเกษตรที่เรียกว่า แกป หรือว่า จี เอ พี หรือว่าเกษตรปลอดสารพิษเนี่ยเราสามารถใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ร่วมกับปุ๋ยเคมีเนี่ยได้ไม่มีปัญหา ซึ่งทำให้เราลดต้นทุนลงต้องชัดเจนนะครับว่าถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์ห้ามใช้ปุ๋ยเคมีนะครับแต่ถ้าเป็นเกษตรปลอดสารพิษทั่วไปปลูกยางปลูกปาล์มที่ไม่ได้เป็นผลผลิตที่เอามาบริโภคเนี่ย เราก็ยังสามารถทำเกษตรปลอดสารพิษโดยสามารถนำเอาปุ๋ยอินทรีย์ไปใช้จะทำให้เราลดต้นทุนการผลิตลงและไม่ทำให้ดินเสีย นะครับก็ใช้ร่วมกันได้ยืนยันนะครับว่า บางคนเนี่ยเข้าใจคำว่าเคมีเนี่ยมันจะมีสองอย่าง ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยอันตรายเขาก็คือทำให้ดินเสียดินเป็นกรดและต้องนำเข้าจากต่างประเทศทำให้เราเราเนี่ยเสียดุลการค้ามานานปีหนึ่งหลายแสนล้านบาทนะครับมานานหลายสิบปีแล้ว แต่ปุ๋ยอินทรีย์เราผลิตในประเทศเงินทองก็หมุนเวียนในประเทศนี่คือข้อดีนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นอันตรายจริงๆสำหรับภาคการเกษตรที่กลุ่มที่หนึ่งก็คือ
ผมก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม
สารกำจัดวัชพืช ตัวนี้แหละครับร้ายสุดเลยนะครับมีข้อมูลว่านำเข้ามาเท่ากับตึกใบหยกนะครับปีหนึ่งหลายหมื่นล้าน และสารกำจัดวัชพืชเนี่ยใช้ในปริมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในกระบวนการใช้สารเคมีทั้งหมด และสะสมในแหล่งน้ำในธรรมชาติในอากาศในเลือดในอาหาร ทั้งหมดเลยมีสาร กำจัดวัชพืช นะตกค้างอยู่อันที่สองคือสารเคมีพวกกลุ่มกำจัดแมลงอันนี้โดยโดยแล้วมีประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอามาใช้เพื่อกำจัดแมลงเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรของของประเทศไทยนะครับของกระทรวงเกษตรว่าปริมาณนำเข้าสารเคมีเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือสารเคมีกำจัดพวกวัชพืชคุมฆ่าหญ้า อันดับสองก็คือสารเคมีกำจัดพวกแมลง ในสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรายังทำเกษตรปลอดสารอยู่เนี่ยนะครับ ตัวที่เป็นอันตรายจริงๆก็คือสารเคมีไม่ใช่ปุ๋ยเคมีเรายังใช้ร่วมกันได้อยู่แต่ถ้าเราทำเกษตรอินทรีย์นี้ต้องยืนยันชัดเจนนะครับประเทศไทยเรามีพื้นที่เกษตรอินทรีย์ตอนนี้เนี่ยแค่ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าแนวทางของผู้บริโภคจะหันมา ทำนะฮะเรื่องของตลาดสีเขียวนะครับ อาหารที่เป็น ที่เป็นอาหารจริงๆไม่ใช่ยาพิษนะครับมาทำเรื่องของสุขภาพ นะ เราต้องหันมาเป็นเกษตรอินทรีย์มากขึ้นเรื่อยๆโดยโดยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงหรือเลิกถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์ต้องเลิกโดยสิ้นเชิงแล้วหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในปริมาณที่ที่เหมาะสมนะครับไร่หนึ่งขึ้นกับคุณภาพธาตุอาหารที่มีในปุ๋ยนะไร่ละร้อยร้อยร้อยโลสองร้อยโลต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเคยใช้ปุ๋ยเคมีไร่ละหนึ่งกระสอบแล้วจะมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไร่ละหนึ่งกระสอบอย่างเงี้ยผลมันก็ได้น้อยลง มันปริมาณโดยรวมแล้วต้องใช้มากกว่าเดิม สองถึงสาม เท่าเพราะจริงๆแล้วราคาปุ๋ยอินทรีย์เราก็ถูกกว่าปุ๋ยเคมีมากอยู่แล้ว สองถึงสาม เท่าอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ย นะก็ก็สามารถใช้ร่วมกันได้ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่ได้มีโทษแต่ตัวที่เป็นโทษจริงๆอย่างที่ผมบอกก็คือสารเคมีครับ